ขนาดนี้จริงหน้ายังไม่ให้นะ
ยังไม่ให้
อ๋อ
หน้ายังไม่ให้
อ๋อพี่เอก
ตาม น่าคุณยังสูสีกันอยู่
ตามสมณศักดิ์เฉย
พี่เอกพี่เอกเป็นมา16
ครับผม
ปีแล้วไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับวันนี้เมื่อตอนเย็นผมเข้าไปเปิดดู YouTube นะครับวันเกิดของน้องบาสเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
เขาพูดหน้าเวทีว่าปีที่แล้วเขาครบ15 ปีผมยังนึกว่า เวลามันผ่านไปเร็วมากผมดูภาพของทุกคนที่อยู่ใน YouTube ที่ถ่ายเอาไว้
ใน YouTube ครับ
ครับผม
1 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นศิลปิน ดูแล้วทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่น่าเชื่อว่า นะครับระยะเวลามันจะผ่านมา1 ปีนะครับผมก็ดีใจที่เห็นน้องบาสเติบโตขึ้นนะครับไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกนะครับผมรักเขามากนะครับเขาเป็นหลานคนแรกในชีวิตของผมแล้วก็เป็นเด็กที่
ครับ
เรียกว่าผมพูดคำไหนก็คือเป็นคำนั้นนะครับก็คืออยู่ ในความเชื่อฟังตลอดนะครับทุกวันนี้ก็เติบโตมาโตจนเดี๋ยวนี้สูงกว่าผมแล้วนะครับก็ไม่ได้หวังอะไรจากเขานะครับเพียงแต่ว่าบอกเขาเสมอว่าอยากให้เขา ดูแลแม่เขาคือสิ่งที่ผมห่วงที่สุดเท่านั้นเองเพราะว่า น้องสาวผมเป็นคนขี้โรคเป็นคนที่นะครับเจ็บป่วยง่ายก็จะฝากกับลูกเขาเพราะว่าผมก็อายุมากขึ้นทุกวันก็อาจจะไม่สามารถที่จะดูแลได้ตลอดนะครับก็อาจจะเป็นต้องเป็นหน้าที่ของลูกที่ต้องดูแลแม่ต่อไปนะครับก็สิ่งเดียวที่ผมอยากจะฝากเขาไว้วันนี้ก็ยังดีใจนะครับที่น้องบาสนะครับเริ่มจะโตเป็นหนุ่มนะครับต้องกราบขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็ยังปีที่แล้วผมไปดูใน YouTube ผมกล่าวคำขอบคุณคุณแม่แกะ นะครับที่เป็น เรียกว่าท่านผู้ชมคนแรกที่เข้ามาสนับสนุนน้องบาสปีนี้แม่แกะก็ยังอยู่ผมดีใจมากเลยนะครับปีหน้าก็ต้องอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท่านผู้ชมอีกหลายท่านนะครับที่รักผมแล้วก็ยังรักหลานผมนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยน้องบาสเป็นเด็กดีนะครับสิ่งใดที่ไม่ดีก็ว่ากล่าวตักเตือนได้ก็อยากให้เขาเป็น ศิลปินที่ดีต่อไปนะครับอยากให้ น้องบาสเป็นผู้นำภายในอนาคตแต่ว่าถามว่าผมไม่ได้คาดหวังแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาทำให้ได้นะครับตอนนี้น้องบาสก็เริ่มจะศึกษาทุกอย่างที่ผมทำไม่ว่าจะเป็น ทำเวทีทำไฟทำเครื่องเสียง สิ่งอะไรทั้งหลายแหละที่คนที่เป็นผู้นำจะต้องเรียนรู้นี่ตอนนี้ผมดีใจที่น้องบาสได้เริ่มเรียนรู้นะครับเขาก็เริ่มช่วยผมได้ครับเริ่มปรับเครื่องเสียงได้เริ่มเปิดไฟได้อะไรได้ครับก็อยากให้จดจำไว้ถึงแม้อนาคตเราอาจจะไม่ใช่ผู้นำแต่เรารู้ไว้ก็ไม่เสียหายครับขอบคุณที่ทุกท่านให้ความสนับสนุนนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆในทีมงานด้วยที่ให้ความรักน้องบาสมาโดยตลอดนะครับก็ขอให้เติบโตขึ้นไปเป็นเด็กที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับขอให้โชคดีลูก อ่ะลุงบอยลุงบอย
นะ
ลุงบอยอีกสักคนหนึ่ง
โอ้โห แล้วเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งด้วย
ลุงบอยเชิญเลยค่ะลุงบอย
ครับผมพูดอะไร คือว่า
จริงๆแล้วน้อง
ถ้าจะให้ผมสอน
บาสกับบอยเนี่ยสนิทกันมากตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่น้องบาสเล็กๆเขาสนิทกับบอยมากสนิทมากกว่าผมอีก
ครับ ครับ คือว่าไม่รู้จะสอนอะไรแล้ว คือว่า เด็กสมัยเนี้ย ถ้าเราจะสอนไปเขาจะหาว่าเราโง่ด้วย ก็ทุกอย่างมี YouTube หมดแล้วอะ เราสอนอะไรไปเขารู้หมด ก็เก่งเก่งเขาเป็นเด็กที่สงสัยตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่3 ขวบนะสะกิดขาผมเป็นแผลตลอด ขาข้างนี้จะเป็นแผลเป็นอยู่แล้ว
เขาเป็นเด็กอยากรู้อยากรู้
เขาขี้สงสัย อยากรู้อยากเห็นเวลาผมปัดเครื่องเสียงเนี่ย นะบอย อันนี้อะไร เขาเป็นแต่ผมชอบไงผมชอบเด็กประเภทนี้ที่สงสัยแล้วถามเนี่ยพอเขาเรียนรู้ ครับผมแล้วก็ผลงานการแสดงหน้าเวทีเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้นะมันสมองเขาใช้ได้เลย เวลาเห็นคลิปเล่นกับลุงเอกหน้าเวที
เรียก